สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูมีวิธีการห่ออาหารและขนมจากใบตอง เป็นการห่อแบบทรงเตี้ย และการห่อแบบทรงสูง มาให้นักเรียนได้ฝึกทำกันนะคะ เราไปดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลยค่ะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำเลยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือใบตองกล้วยน้ำว้า 2 ก็คือไม้กลัด 3 กรรไกร 4 มีด 5 ผ้าสะอาด 6 ภาชนะ เลือกได้ตามขนาดที่เราต้องการเลยนะคะ เรามาเริ่มขั้นตอนของ การ ห่อแบบทรงเตี้ยกันก่อนนะคะ ขั้นตอนที่1เลยก็คือ ใบตองที่เรา นำมานะคะ1แผ่นเราก็ตัด นะคะ ตัดให้หัวท้ายนะคะ ใบตองเป็น วงรี นะคะ ตัดให้หัวท้าย เป็นวงรีแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ อีกหนึ่งแผ่นก็เช่นเดียวกันนะคะ อีกแผ่นหนึ่ง เรา จะเป็นส่วนที่สัมผัสกับอาหาร แล้วก็ไม่ต้องตัดใหญ่มาก อีกแผ่นหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัด เพื่อที่จะ วางอาหาร ใส่ข้างใน แบบนี้นะคะ ได้2แผ่นแล้ว ประกบกันแบบนี้ ใช้ด้านที่เป็นนวลชนกันนะคะ ใช้นวลตองชนกันแบบนี้ นะคะที่เราจะห่อ วางลงไปแบบนี้นะคะกึ่งกลาง จากนั้นค่อยๆจับ มุมขึ้นนะคะ ให้สองข้างเท่ากันแบบนี้ นะคะ ให้สองข้างเท่ากันแบบนี้ จับไว้แบบนี้นะคะ ไม่ให้อาหารที่อยู่ข้างในเคลื่อน จากนั้นก็ค่อยๆพับขึ้นนะคะ พับขึ้นแบบนี้ดูนะคะ ค่อยๆพับขึ้น แบบนี้เดี๋ยวดูด้านข้างนะคะ แบบนี้ นะคะ ดูนะคะ แบบนี้ นะคะ ต่อไป ดูก้นนะคะ ก้นของการห่อแบบทรงเตี้ยก็จะเป็นแบบนี้ทั้งสองข้างนะคะ วางใบตองให้ได้มุม ค่อยๆจับนะคะ ค่อยๆจับ การห่อแบบทรงเตี้ย เราจะใช้ห่อทั้งอาหารคาวแล้วก็อาหารหวานนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็กัด ใช้ไม้กัดนะคะ ไม้กัดที่เรากัด เราจะต้องเหลาให้แหลม ทั้งหัวและท้ายนะคะ กัดขึ้นไปเลยค่ะ จะกัดเฉียง มีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นตรงนี้นะคะ มุมนี้ เสร็จแล้วค่ะ นี่คือการห่อ แบบทรงเตี้ยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเลยก็คือ ตัดใบตองนะคะ ตัดใบตอง เราก็จะตัดให้มันแหลมขึ้นนะคะ ตัดใบตองให้แหลมขึ้น นะคะ นี้ก็เหมือนกันนะคะ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกัน ใช้2แผ่นเหมือนเดิมนะคะ ตัดให้แหลมขึ้น แบบนี้นะคะ ด้านในก็จะเป็นแผ่นที่มีขนาดเล็กลงนะคะ ใช้ สำหรับวางอาหาร ใบตองที่ เรานำมาห่อนะคะ เราจะต้องทำความสะอาด เพราะว่าเป็นสิ่งที่ใช้ในการห่ออาหารนะคะ เมื่อเราได้2แผ่นแบบนี้แล้วนะคะ เรามาเริ่มขั้นตอนการห่อกันเลยค่ะ ขออนุญาตใช้แป้งนะคะ แทนขนม สมมุติว่าเป็นขนมนะคะ วางลงไปกึ่งกลาง ของ ใบตองนะคะ อย่าลืมนะคะว่า เราจะใช้ด้านนวลนะคะหันเข้าหากัน จับขึ้นเหมือนเดิมนะคะแบบนี้ จับขึ้นเหมือนเดิมแบบนี้ ใช้นิ้วนะคะนิ้วหัวแม่มือแล้วก็นิ้วกลางนะคะจับล็อกอาหารไว้แบบนี้นะคะแล้วค่อย พับขึ้นนะคะ จะเห็นว่าด้านที่แหลมนะคะให้อยู่ตรงกลาง ของอาหาร เราจะไม่เอียงนะคะให้อยู่ตรงกลางเลยนะคะของอาหาร แบบนี้นะคะ แบบนี้ นะคะ ดูด้านนี้นะคะแบบนี้ จากนั้นเราก็ทำ อีกฝั่งหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะห่อขึ้นแบบนี้ นะคะ ตั้งได้ นี่ค่ะ นะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ นำมาคาดนะคะก็คือ ใบมะพร้าวนะคะ อันนี้ ก็ นะคะ ใช้ไม้กลัดเราจะกัดด้านไหนก็ได้นะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะการห่อทรงสูง